ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามและไม่ติดตามนะครับ ครับนี่ข้าวดอนะครับกขสิบห้านะครับ ออกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ วันที่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ข้าวดอก็ปกติก็จะออกขนาดนี้นะครับ ถ้าหากว่า หว่านในช่วงพฤษภามิถุนายนนะครับ ก็จะออกประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับหากว่า วันหลังกว่านี้นะครับใส่ปุ๋ยนะครับช้ากว่านี้นะครับก็อาจจะ ช้ากว่านี้ สองสาม วันนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับบรรยากาศสดชื่นนะครับแจ่มใส ดูแล้วก็ ใกล้จะได้ทาน ข้าวใหม่แล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ข้าวดอ นะครับข้าวกขสิบห้านะครับกขสิบห้านะครับเกิดจาก การอาบ รังสีนะครับเพื่อให้ ข้าว มะลิร้อยห้านะครับ อาบนะครับ เป็นการแปลงนะครับจากมะลิร้อยห้านะครับเป็นกขสิบห้านะครับเพื่อให้ มีอายุสั้นกว่านี้นะครับ มีอายุสั้นกว่าร้อยห้านะครับประมาณสักสิบห้าวันนะครับ สำหรับร้อยห้านะครับก็จะ ก็จะนะครับออกดอกนะครับอีกประมาณสักสิบวันนะครับหรือสิบห้าวันนะครับแล้วแต่พี่น้องบำรุงปุ๋ย ได้ดีนะครับ สำหรับกขสิบห้านะครับเกี่ยวก็น่าจะเป็นวันที่หนึ่งที่สองนะครับพฤศจิกายนนะครับ ส่วนร้อยห้านะครับก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวนะครับหลังจาก วันที่สิบห้า สิบหกนะครับ พฤศจิกายนนะครับ ก็ช้าประมาณนะครับสิบห้าวันนะครับโดยประมาณนะครับ ทาง กรมการข้าวนะครับหรือว่ากระทรวงเกษตรนะครับได้แปลงนะครับ ก็ร้อยห้าเป็นกขสิบห้านะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อ เป็นแนวทางใหม่นะครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ